พูดถึงเรื่องผีๆนี่นะครับ ประเทศไทยของเราก็มีผีมากมายหลายรูปแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นผีตายโหง ผีกระหัง ผีกระสือ ผีปอบ ผีกระ หรือแม้แต่ผีตายทั้งกลมครับ แต่ถ้าจะพูดถึงผีตายทั้งกลมแล้ว ก็จะย้อนคิดไปถึงเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ความกลัวมันทำได้หลายอย่างจริงๆ จนมีความรู้สึกไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคใดๆที่มาขวางหน้า ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่พงหนามไม่ว่าจะมีอุปสรรคที่มีน้ำอยู่ขวางหน้าที่จะลึกเพียงใด แม้แต่โขลงช้างป่าก็ไม่เป็นอุปสรรค และนี่แหละครับ คือความกลัวที่มันมีอิทธิพลมากๆ ทั้งๆที่ผีไม่สามารถทำอันตรายใดๆได้เลย นอกจากจะปรากฏตนแสดงตัวในลักษณะที่น่าเกลียดน่ากลัว หรือไม่ก็เขย่าต้นไม้หลอกขวัญให้กระเจิงก็เท่านั้นเองครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของคุณอิฐที่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้วจึงรู้ฤทธิ์ของความกลัวว่ามันมีอิทธิพลมากเพียงไหน คงจะเป็นเพราะความกลัวนี่แหละครับ มันสิงอยู่ในตัวของคุณอิฐอยู่แล้วก็เป็นได้ ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนั้น ในขณะที่นั่งเรือข้ามฟาก ซึ่งก็เป็นแม่น้ำสงครามนะครับ ก็ไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งมีถนนทางเกวียนเลียบฝั่งแม่น้ำสายดังกล่าว และก็เป็นป่าดงทึบครับ แต่กับอีกฟากหนึ่งของทางเกวียนนั้น กลับเป็นทุ่งหญ้าแฝกที่แทรกแซมไปด้วยต้นหนามธงดอขึ้นอยู่มากมาย หนามของมันนะครับ ยาวและแหลมคมมาก ลองมันได้ทิ่มเข้าตรงฝ่าเท้าไม่ว่าตรงไหนก็แล้วแต่ รับรองได้เลยครับ ว่าจะทะลุหลังเท้าอย่างแน่นอน และเมื่อผ่านทุ่งหญ้าและหนามธงดอ แล้วก็มองไปข้างหน้านั้น ก็จะมองเห็นเป็นแสงตะเกียงน้ำมันก๊าซซึ่งวบวบแวมแวมอยู่ไกลๆลิบๆ เสียงของพวกหมานั้นมันก็เห่าหอนพอได้ยินถึงกัน และเพื่อนของคุณอิฐนะครับ มันก็ดันปากเสียขึ้นมา มันบอกว่าถ้าจะเดินตามถนนเลียบฝั่งแม่น้ำสงครามไปอีกไม่ไกล ก็จะถึงถนนดินปนทราย หรือที่จะเรียกว่าเป็นถนนสายหลักของหมู่บ้านก็คงจะไม่ผิดนัก ซึ่งรถยนต์ก็วิ่งได้ เกวียนก็ใช้ร่วมกันได้เช่นกัน ซึ่งคุณอิฐก็เลยบอกเพื่อนไปว่า ก็ไปสิ ลังเลอยู่ทำไม มีอะไรหรือ เพื่อนของคุณอิฐนั้นก็บอกมาตรงๆว่า มีสิ ซึ่งคุณอิฐก็อยากรู้นะครับ จึงถามกลับไปว่ามีอะไร เพื่อนของคุณอิฐมันก็ทำท่ายิ้มยิ้มอย่างมีเลสไนครับ คุณอิฐจึงเริ่มจับทางของมันได้ เลยชิงพูดขึ้นมาก่อน เรื่องผีเหรอ มันดันพยักหน้าซะอย่างนั้น ซึ่งคุณอิฐกลัวผีอยู่แล้ว ขนก็ลุกสู้ขึ้นมาในทันทีครับ คุณอิฐก็เลยบอกไปว่า รู้มานานแล้วว่าที่ถนนสายหลักนั้นมีป่าช้าริมทาง แต่เพื่อนของคุณอิฐนั้นมันก็ส่ายหน้าไปอีก และเพื่อนก็บอกมาอย่างไม่ปิดบังนะครับ ว่าทางเกวียนที่เราจะเดินไปอีกไม่ถึงสองร้อยเมตรก่อนจะถึงถนนสายหลักนี่แหละ เขาก็เพิ่งเอาศพของผู้หญิงตายทั้งกลมในหมู่บ้านมาฝังไว้ริมทางเกวียนพอดี คนออกมาตกเบ็ดหาปลาเขาก็มักจะเจอผู้หญิงคนนี้นะครับมาปรากฏตัวให้เห็นอยู่บ่อยๆครั้ง ซึ่งบางครั้งก็ปรากฏตัวเป็นคนท้องโตมานั่งก้มหน้าร้องไห้ครวญครางอย่างเจ็บปวดน่าสงสารเลยทีเดียว แต่กับอีกหลายคนได้ยินเสียงร้องอย่างเจ็บปวดมาจากหลุมฝังศพ และเมื่อคุณอิฐได้ฟังเช่นนี้นะครับขนหัวก็ลุกสู้ขึ้นมากลัวจนไม่อยากจะมองไปตามเส้นทางเกวียนนั้นเลยล่ะครับ เพราะจิตใจของคุณอิฐนั้นมองเห็นภาพของผีตายทั้งกลมอย่างชัดเจนเลยทีเดียว ซึ่งมีทำนองที่ว่าคงนั่งไกวเปลร้องกล่อมลูกอยู่ริมทางยังไงอย่างนั้น และยิ่งในเวลาที่คุณอิฐอยู่นี้ อากาศมันก็เริ่มขมุกขมัวแล้วและก็เป็นเวลาที่พวกผีพวกวิญญาณมักจะมาปรากฏตัวอยู่บ่อยๆครั้งด้วยสิครับ และเมื่อคุณอิฐคิดดังนั้นก็เลยบอกเพื่อนไปว่า เราไม่ไปทางเกวียนแล้วเว้ยเราจะเดินลัดทุ่งหญ้านี้ไปแล้วซึ่งหมู่บ้านนั้นก็ห่างกันไม่ถึงสามกิโลเมตร เพื่อนก็บอกว่าน้ำมันลึกนะแถมยังมีหนามธงดออยู่เยอะซึ่งมันก็เสี่ยงมาก คุณอิฐก็บอกเพื่อนไปว่าแกจะไปทางเกวียนก็เป็นเรื่องของแกแต่เราเลือกจะไปทางที่มีหนามธงดอน้ำลึกแค่ไหนเราก็ไม่กลัว ซึ่งคุณอิฐนั้นนะครับก็ลุยน้ำฝ่าพงหนามไปได้จริงๆครับ ซึ่งหนามธงดอนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรคุณอิฐได้เลยแม้ว่าน้ำลึกถึงคอมันก็ไม่เป็นอุปสรรคกับคุณอิฐเลยนะครับแม้แต่น้อย ซึ่งคุณอิฐก็ยอมรับว่าอิทธิพลของความกลัวผีนั้นมันยิ่งใหญ่มากจริงๆครับ และก็มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลวงพ่อจรัญท่านเล่าให้ญาติโยมและญาติธรรมของท่านได้ฟังและก็เป็นเรื่องของผีตายทั้งกลมเช่นเดียวกันครับ แต่เหตุการณ์ไปคนละแบบและคนละสถานที่ แต่ทว่าอาชีพของคนตายทั้งสองมันก็เหมือนกันนะครับนั่นก็คืออาชีพชาวนาครับ ซึ่งคนในสมัยก่อนนั้นเวลาเมียจะคลอดลูกก็มักจะอาศัยหมอตำแยประจำหมู่บ้านช่วยทำคลอดให้ นั่นก็เป็นวิธีการทำคลอดที่สืบสานกันมาตั้งแต่โบราณแล้วล่ะครับ หมอตำแยนั้นจะมีบทบาทมากในยุคนั้น ซึ่งเหตุการณ์และเรื่องราวอันน่าสะเทือนใจและเขย่าขวัญสั่นประสาทนี้ก็ได้เกิดขึ้นมานานแล้วในจังหวัดสิงห์บุรีครับ เหตุการณ์ในวันนั้นนะครับเป็นช่วงเวลาห้าทุ่มแล้ว ซึ่งก็มีบ้านอยู่หลังหนึ่งครับที่ยังไม่ดับไฟตะเกียงและก็ได้จุดสว่างไสวไว้หลายดวงเลยทีเดียวแต่ก็มีคนเดินขึ้นลงบ้านอย่างขวักไขว่ ซึ่งก็แน่ละครับมันก็ต้องมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับคนในบ้านหลังนี้เป็นแน่นอนครับ และประกอบกับมีเสียงร้องครวญครางอย่างเจ็บปวดออกมาจากบ้านหลังนั้น คนที่ได้ยินเสียงร้องครวญครางนั้นก็ย่อมเดาออกได้ว่าเป็นเสียงของหญิงสาวท้องแก่ที่กำลังจะคลอดลูกโดยที่มีหมอตำแยประจำหมู่บ้านเป็นคนคอยดูแลทำคลอดอย่างใกล้ชิดครับ สองคืนแล้วล่ะครับที่เสียงร้องนั้นยังลอดออกมาจากบ้านหลังนั้น ซึ่งเพื่อนบ้านต่างก็คุยกันว่าท้องแรกมันก็คลอดยากอย่างนี้แหละแต่มันก็ไม่น่าจะข้ามวันข้ามคืนเช่นนี้ หมอตำแยที่ทำคลอดเองก็ช่วยอย่างเต็มที่ไม่ได้หลับได้นอน แต่ไม่ว่าจะคัดท้องประคองครรภ์อย่างไรเด็กก็ไม่ยอมออก และผู้เป็นแม่เองก็ร้องจนแทบจะหมดแรงเสียงแผ่วและช้าลงทุกทีทุกที จนในที่สุดหมอตำแยเองก็ยอมรับว่าช่วยไม่ได้แล้วหมดปัญญาและก็เดินออกจากห้องและได้บอกกับผู้ที่เป็นสามีที่เดินกระสับกระส่ายมาตลอดทั้งคืนเช่นกันเพราะว่าสงสารเมียก็สงสารหากเจ็บแทนกันได้ก็จะยอมเจ็บแทน แต่พอมองหน้าหมอตำแยที่เดินออกจากห้องคลอดและกำลังจะอ้าปากถามแต่หมอตำแยชิงพูดออกมาก่อนว่า ไอ้ทิศเอ้ยแกพาเมียของแกไปให้หมอที่โรงพยาบาลทำคลอดเถอะนะข้าน่ะหมดปัญญาแล้วจริงๆ พยายามมาแล้วทั้งคืนมันก็ไม่ยอมออกเพราะว่าเด็กมันขวางไม่ยอมเอาหัวลงสักที รีบๆพาไปเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าช้าเพราะว่าน้ำมันเดินแล้วถ้าเด็กมันตัวแห้งจะคลอดลำบาก อีกอย่างเมียของเองก็หมดแรงเบ่งแล้วด้วย ซึ่งผู้ที่เป็นสามีนั้นก็เพิ่งจะแต่งงานและจะมีลูกคนแรก และเมื่อเจอเข้ากับเหตุการณ์แบบนี้ก็ทำอะไรไม่ถูก ซึ่งก็อีกอย่างหนึ่งเวลานั้นก็ดึกมากแล้วรถก็ไม่มีและก็หายากด้วยซ้ำ จะให้ผมทำอย่างไรดีล่ะป้านี่ก็ดึกมากแล้วและจะให้ผมไปหารถที่ไหนล่ะครับป้า ซึ่งผู้ที่เป็นสามีนะนะครับเขาก็เดินกระสับกระส่ายด้วยความเป็นกังวลเป็นอย่างมาก และป้าก็พูดเสียงสั่นๆอีกว่า เอาอย่างนี้นะเอ็งพาเมียของเอ็งไปถึงถนนแล้วก็คงหารถไม่ยากหรอกนะ เร็วเข้ารถวิ่งคึกคักตลอดทั้งคืนมันคงมีสักคันหรอกใจดีมีความเมตตาให้เราอาศัยไปด้วย ถึงอย่างไรเราก็เป็นคนไทยด้วยกันพวกเขาเองก็คงไม่แล้งน้ำใจหรอกเชื่อข้าเถอะวะ ซึ่งสามีหนุ่มมือใหม่ก็รีบลงจากเรือนแล้วไปเข็นเรือสำปั้นที่ผูกเอาไว้ใต้ถุนออกมารอเทียบบันไดหน้าบ้าน พวกญาติๆต่างก็ช่วยกันหามสาวท้องแก่ใกล้คลอดมาลงเรือ จากนั้นก็พายเรือตัดทุ่งมุ่งไปยังถนนสายหลักที่มองเห็นอยู่ลิบๆซึ่งช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงน้ำหลากการเดินทางจากหมู่บ้านก็ต้องใช้เรือจะสะดวกที่สุดครับ และเมื่อเรือมาถึงถนนใหญ่พวกญาติที่มาด้วยกันก็ได้ช่วยกันหามหญิงสาวขึ้นมานอนบนพื้นหญ้าตรงไหล่ถนน ความเจ็บปวดก็ทำให้เธอร้องครวญครางไม่หยุด พวกญาติก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไร ผู้ที่เป็นสามีก็ยืนข้างถนนคอยโบกรถที่วิ่งผ่านไปมา ซึ่งในยุคนั้นนะครับ ถนนสายเอเชียมันก็ไม่ได้ปรับปรุงให้ขยายกว้างออกไปเป็นหลายช่องทางเช่นปัจจุบัน ซึ่งความกว้างของถนนนั้นก็พอเพียงสำหรับที่รถจะแล่นสวนทางกันไปมาได้เท่านั้นนะครับ แต่ก็จะมีรถวิ่งตลอดทั้งคืน แต่ส่วนมากก็จะเป็นรถบรรทุกสิบล้อครับ ซึ่งรถบรรทุกคันแรกวิ่งผ่านมา เขาก็เอาผ้าโบกไปมาเป็นสัญญาณให้หยุดเพื่อขออาศัยไปด้วย แต่เขาก็เสียใจนะครับ เมื่อไม่ได้รับความร่วมมือจากรถคันนั้น และเขาก็ยังมีความหวังกับรถคันที่วิ่งตามมา เพราะเห็นไฟหน้าสาดแสงสว่างทุ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขาก็โบกมือเข้าไปพร้อมกับรอยยิ้ม แต่เขาก็ต้องผิดหวังอีกครั้ง ซึ่งมันก็เริ่มทำให้ใจท้อลงเรื่อยๆ แต่เมื่อมองเห็นเมียตัวเองนอนบิดตัวไปมาตรงผืนหญ้าอย่างน่าสงสาร เขาก็หยิบผ้าขาวขึ้นมาโบกรถบรรทุกคันที่วิ่งผ่านไปมา แต่ก็ไร้น้ำใจจริงๆนะครับ เวลาผ่านไปนานหลายชั่วโมง ที่เขาใช้ความพยายาม แต่ก็ไม่ได้รับความสนใจเลยสักคัน และผู้ที่เป็นเมียนั้นก็ทนความเจ็บปวดไม่ไหว เวลาในขณะนั้นนะครับ ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนพอดี เธอจึงสิ้นใจอยู่บนผืนหญ้าริมไหล่ถนนทางหลวงนั่นเองแหละครับ ซึ่งเธอสิ้นลมหายใจไปพร้อมกับลูกน้อยในท้องของเธอครับ และเมื่อเห็นเมียสุดที่รักสิ้นใจไปต่อหน้าต่อตาด้วยความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ชายผู้ที่เป็นสามีนั้นนะครับ เขาก็ปล่อยโฮออกมาอย่างไม่อายใคร สองมือก็เข้าช้อนร่างที่ไร้วิญญาณ ลงเรือกลับไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่บ้านตามประเพณี ด้วยความรู้สึกที่ร้าวระบมในหัวใจ และเมื่อคิดถึงการโบกรถให้จอดรับเมียไปโรงพยาบาลทีไร มันก็เหมือนเอามีดปลายแหลมมาทิ่มเข้าตรงหัวใจทุกที ซึ่งเขาก็สบถในใจนะครับ ไอ้พวกนี้มันใจจืดใจดำซะเหลือเกิน ซึ่งเหตุการณ์สะเทือนใจที่สาวลูกชาวนาท้องแก่ ซึ่งก็เป็นท้องแรก จะต้องมาตายอยู่ริมไหล่ถนนทางหลวง เพราะคนไร้น้ำใจไม่ยอมให้ความช่วยเหลือนำเธอไปส่งโรงพยาบาล ก็ได้กลายเป็นที่เล่าขานของคนในหมู่บ้านพระงาม ที่เป็นเวลานานมากเลยนะครับ กว่าจะลืมเลือนหายไปได้ในที่สุด ซึ่งเรื่องราวการเสียชีวิตของสาวท้องแก่มานอนตายอยู่ข้างถนน ก็จบลงจริงๆครับ แต่ความอาฆาตแค้นของดวงวิญญาณของเธอนั้นหาได้ยุติลงไม่ ก็เนื่องมาจากก่อนที่เธอจะสิ้นใจ เธอมีความแค้นกับพวกขับรถบรรทุกสิบล้อ ซึ่งทุกคันเลยทีเดียวนะครับ ที่ไม่ยอมรับเธอไปส่งโรงพยาบาล และจิตวิญญาณของเธอจึงไม่ยอมไปไหน ก็ได้แต่วนเวียนอยู่ภายในบริเวณนั้น เพื่อรอจัดการกับพวกรถบรรทุกทุกคันที่วิ่งผ่านไปมาด้วยแรงอาฆาตของเธอนะครับ เป็นไฟเผาลนร้อนรุ่มอยู่ในทุกขณะจิตในอารมณ์โกรธเกลียดของเธอ อารมณ์เครียดแค้นจึงครอบงำจิตใจของเธอจนหมดสิ้นครับ และก็คิดอยู่เพียงอย่างเดียวที่ว่า เอาชีวิตมัน ความอาฆาตแค้นก็ได้ฝังรอยลึกอยู่กับดวงวิญญาณที่เฝ้ารออย่างอาฆาตพยาบาทอย่างรุนแรงครับ จนกลายเป็นวิญญาณแห่งอสูรร้าย ที่มุ่งจะทำลายชีวิตมนุษย์ผู้ไร้น้ำใจในทุกรูปแบบ เพื่อให้มันวอดวายตายดับสาสมกับความเจ็บปวดที่เธอได้รับครับ ณ บริเวณที่สาวท้องแก่เสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมานนั้น อยู่ใกล้กับทางโค้ง ซึ่งไม่ห่างจากทางแยกที่เข้าไปตัวจังหวัดสิงห์บุรีเท่าใดนัก อาณาบริเวณแห่งนี้แหละครับ จะเกิดอุบัติเหตุรถประสานงากันบ้าง แฉลบลงข้างทางพลิกคว่ำพังพินาศย่อยยับกันบ้าง หรือไม่ก็แล่นทับคนตาย อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งนั้นก็จะมีคนตายทุกครั้ง อยู่ที่ว่าจะมากบ้างหรือน้อยบ้างก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรง และรถที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดนั้นก็มักจะเป็นรถบรรทุกสิบล้อครับ และคนขับหรือโชเฟอร์นั้นก็จะตายคาพวงมาลัยทุกครั้ง และไม่เคยมีใครรอด และเมื่ออุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ ทางสภอ.เมืองสิงห์บุรีก็ได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรมาประจำพื้นที่เพื่อดูแลรถที่วิ่งผ่านไปมา เพื่อเป็นการลดสถิติอุบัติเหตุให้น้อยลง พร้อมกันนั้นจึงได้สร้างป้อมยามตรงไหล่ทางขึ้นป้อมหนึ่งครับ เพื่อเป็นที่พักหลบแดดหลบฝนของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าเวรยาม ซึ่งก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรที่ไปเข้าเวรยามที่นั่น ก็ต้องสังเวยชีวิตให้แก่วิญญาณอาฆาตพยาบาทอยู่หลายศพด้วยกัน จนเป็นที่ขยาดของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร และก็ไม่มีใครเลยนะครับที่อยากจะไปประจำตู้ยามที่นั่น แต่เมื่อมีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา ก็ต้องทำตามหน้าที่อย่างไม่ค่อยมีใครเต็มใจนัก ซึ่งก็มีอยู่ในคราวหนึ่งนะครับ ที่เป็นเวลากลางวันแสกๆเลยทีเดียว ที่มีตำรวจจราจรสองนายมาอำนวยความสะดวกอยู่หน้าป้อมยาม แต่จู่ๆนะครับ ก็มีรถสิบล้อคันหนึ่ง มันวิ่งลงมาจากสะพานอย่างรวดเร็ว เพราะว่าถนนว่าง ในขณะที่ตำรวจสองนายกำลังบริการอย่างเต็มที่ แต่ก็ลืมมองรถที่ห่อตะบึงมาอย่างรวดเร็ว และก็ไม่รู้นะครับว่ามีอะไรมาบังหูบังตาเอาไว้ มันพุ่งเข้าชนอย่างเต็มที่ ร่างของตำรวจทั้งสองล้มหัวฟาดพื้น แล้วรถสิบล้อก็ยังทับร่างแหลกคาที่เลยทีเดียว คนขับรถสิบล้อกว่าจะรู้ว่าชนตำรวจตายก็สายเสียแล้ว แต่ก็ได้เหยียบเบรกให้รถหยุด และด้วยความตกใจและกลัวความผิด เขาก็นั่งตัวสั่นอยู่กับที่ และเขาก็โดนจับมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายครับ ในข้อหาขับรถชนเจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติงานโดยประมาททำให้ถึงแก่ความตาย ซึ่งคนขับรถบรรทุกก็บอกว่า ผมมองไม่เห็นตำรวจสองคนนั้นจริงๆครับ ถนนโล่งโดยตลอดจึงได้ขับรถมาตามปกติ แต่พอรถได้พุ่งชนตำรวจสองนายนั้นแล้ว ถึงได้รู้ว่ารถพุ่งแฉลบวิ่งเข้ามาอยู่บนไหล่ทาง และก็ได้เหยียบเบรกให้รถหยุด ซวยจริงๆครับ ซวยจริงๆ ซึ่งวิญญาณของหญิงท้องแก่นั้นก็เริ่มมีบทบาทและออกอาละวาดตามแรงแค้น และก็เล่นงานรถบรรทุกติดต่อกันอยู่หลายครั้งหลายครา และในแต่ละครั้งนั้นโชเฟอร์ก็ต้องสังเวยด้วยชีวิต แม้แต่ผู้ที่ลบหลู่ดูหมิ่นก็จะได้รับผลเช่นเดียวกัน นั่นก็คือความตายครับ ซึ่งตรงโค้งดังกล่าวนี้นะครับ ก็ได้มีคนเล่าลือกันว่า ก่อนเกิดอุบัติเหตุทุกครั้ง ก็จะมีผู้หญิงท้องแก่ ซึ่งแต่งตัวแบบชาวบ้านทั่วไป เดินวนเวียนอยู่ตรงโค้ง ตรงจุดเกิดเหตุอยู่เสมอในเวลากลางคืนครับ เหมือนจะบอกว่าอีกสองวันจะต้องกระชากชีวิตของคนที่เดินทางและคนขับรถบรรทุกไปเมืองผีด้วย และการมาปรากฏตัวของสาวท้องแก่ก็ได้กลายเป็นลางบอกเหตุให้รู้ล่วงหน้า ก็เพราะว่าหลังจากที่มาปรากฏตัวผ่านไปเพียง สองสาม วัน ก็จะเกิดอุบัติเหตุสยองขวัญขึ้นทุกครั้งครับ จนชาวบ้านขนานนามให้โค้งแห่งนี้ว่าโค้งผีสิง ซึ่งก็แน่นอนละครับ คนขับที่ผ่านมาทางนี้ก็ไม่มีใครกล้าขับเร็ว พอรู้ประวัติอันสยดสยองที่ผ่านมาได้อย่างดี โดยเฉพาะเวลากลางคืน หากไม่จำเป็นแล้วก็จะไม่มีใครขับผ่านทางโค้งนี้หรอกครับ นายดาบสฤษดิ์ซึ่งก็เป็นศิษย์คนหนึ่งของหลวงพ่อจรัญทิตาธัมโม และก็ได้มาทำบุญที่วัดอัมพวันเป็นประจำอยู่เสมอ แต่แล้วนะครับในวันหนึ่ง ดาบสฤษดิ์ก็ได้มากราบนมัสการหลวงพ่อจรัญด้วยสีหน้าท่าทางที่ไม่สู้ดีนัก เหมือนคนที่กำลังมีความทุกข์และความกังวลอยู่ในใจ หลวงพ่อจรัญท่านเห็นเช่นนั้น จึงได้ถามอย่างคนที่คุ้นเคยกันว่า วันนี้ดูสีหน้าท่าทางของดาบไม่ค่อยดีเลย มีอะไรไม่สบายใจอย่างนั้นหรือถึงดูซึมๆไป มีอะไรในใจก็บอกหลวงพ่อมา อะไรที่พอจะแนะนำได้ก็จะแนะนำ ครับหลวงพ่อ คือเจ้านายของผมมีคำสั่งให้ผมไปประจำอยู่ที่ป้อมยามตรงโค้งผีสิง ซึ่งใครต่อใครก็รู้ดีว่าที่นั่นมีทั้งตำรวจและคนขับรถบรรทุกที่เอาชีวิตไปทิ้งนับสิบศพแล้ว ที่นั่นหากจะพูดไปแล้ว มันก็มีแต่วิญญาณผีตายโหงทั้งนั้น ผมกลัวอุบัติเหตุอย่างเพื่อนตำรวจที่สังเวยชีวิตไปแล้วหลายคนครับ ก็นึกว่ากังวลเรื่องอะไร ก็แค่ไปทำหน้าที่ตามปกติไม่เห็นจะเป็นอะไรไป หากเราไม่ทำงานด้วยความประมาท หรือว่าดาบกลัวผีล่ะ หลวงพ่อจรัญพูดแบบยิ้มยิ้ม แต่ดาบทำเป็นปากแข็ง หลวงพ่อครับ ผีหลอกนะผมไม่กลัว ผมขยาดตรงป้อมยามนั่นแหละ เขาลือกันให้แซดว่ามีผีตายทั้งกลมมันมาอาละวาดคอยทำร้ายให้คนตายไม่รู้จบ เพื่อนตำรวจสองคนของผมก็ตายที่นั่น ผมกลัวว่านั่งอยู่ในป้อมเพลินๆ รถบรรทุกมันจะวิ่งเข้ามาชนโครม มันเล่นทั้งป้อมทั้งคนนี่แหละครับ เป็นที่กังวลใจเพราะเรื่องนี้ แล้วดาบจะให้หลวงพ่อช่วยอะไรบ้างล่ะ ผมอยากจะให้หลวงพ่อช่วยแนะนำแก้ไข ทำอย่างไรชีวิตของผมและเพื่อนๆตำรวจที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยกันจะปลอดภัย ทั้งจากผีและจากรถบรรทุกสิบล้อครับ และที่จริงนะครับเรื่องโค้งผีสิงที่เอาชีวิตคนไปทิ้งนับสิบรายนี้หลวงพ่อจรัญท่านก็รู้เรื่องราวความเป็นมาได้เป็นอย่างดีก็เนื่องจากมีคนเล่าขานกันมาแบบปากต่อปากและเคยมีชาวบ้านมาเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆท่านก็ได้พิจารณาดูแล้วว่าเรื่องราวที่เล่ากันมานั้นมันเป็นความจริง ท่านก็ได้แต่ปรงสังเวชที่ดวงวิญญาณของสาวท้องแก่ดวงนั้นเพิ่มกรรมให้กับตัวเองเพราะจิตวิญญาณของเธอผูกติดอยู่กับความอาฆาตแค้นอย่างรุนแรงเกินไป และเมื่อท่านรู้แล้วจึงได้แนะนำไปว่า ดาบควรทำสังฆทานหาหมากพลูมาใส่กระทงถวายพระไปพร้อมๆกันแล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเจาะจงไปให้กับดวงวิญญาณของสาวท้องแก่ที่มาเสียชีวิตบนไหล่ทางใกล้กับทางโค้งผีสิงโดยเฉพาะณบริเวณนั้นโดยตรง ที่ให้มาถวายหมากพลูก็เพราะว่าผู้ตายชอบหมากมาก และนอกจากนี้แล้วก็ให้สวดมนต์อิติปิโสทุกวันอย่าให้ขาด เมื่อสวดเสร็จแล้วก็ให้แผ่เมตตาไปให้เขาอย่างเต็มที่ บอกกล่าวเขาอย่าได้มารบกวนในการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งดาบสฤษดิ์นั้นนะครับก็ได้ถือปฏิบัติตามคำแนะนำของหลวงพ่อจรัญทุกอย่างแบบไม่เคยขาดตกบกพร่องประการใด ตลอดเวลาที่ดาบไปประจำที่ป้อมยามก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแม้แต่ครั้งเดียว จนกระทั่งต่อมานะครับก็ได้มีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาได้ผลัดเปลี่ยนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรคนอื่นมาทำหน้าที่แทน และก็มีตำรวจชั้นประทวนสองคนก็ได้ไปกราบนมัสการหลวงพ่อจรัญและก็ได้เรียนให้หลวงพ่อท่านทราบว่าจะไปปฏิบัติหน้าที่เวรยามที่ป้อมผีสิงอันลือลั่นสั่นประสาทนั้นอยากจะได้ของดีจากหลวงพ่อติดตัวไปเพื่อคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะได้ทราบมาจากดาบสฤษดิ์ว่ามาหาหลวงพ่อก่อนจะไปประจำป้อมยามนั้น หลวงพ่อจรัญท่านก็กล่าวว่าของดีของท่านนั้นก็คือการทำบุญถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายทั้งหลายทั้งปวงไม่เฉพาะดวงวิญญาณสาวท้องแก่เท่านั้น และก็ให้สวดอิติปิโสและแผ่เมตตาไปให้กับผู้ตาย ของดีพวกเครื่องรางของขลังนั้นไม่มีหรอก ตำรวจสองนายดูเหมือนจะไม่ค่อยเชื่อคำแนะนำของหลวงพ่อจรัญนักจะดึงดันขอแต่เครื่องรางของขลังเพื่อป้องกันผีท่าเดียว นั่นก็แสดงว่าตำรวจสองนายนี้กลัวผีมากกว่าอย่างอื่น และเมื่อไม่ได้ของดีอย่างที่ขอก็ไม่ค่อยจะพอใจกันเท่าใดนักจึงไม่ได้ปฏิบัติตาม และหลังจากที่ทั้งสองไปหาหลวงพ่อไม่นานนัก ก็ได้ข่าวว่าตำรวจสองนายนั้นโดนรถชนเสียชีวิตทั้งคู่ตรงโค้งผีสิงนั่นเองแหละครับ และนี่คือพลังแห่งความแค้นความโกรธซึ่งเกาะยึดติดแน่นอยู่กับจิตวิญญาณ มีแต่จะผลักดันให้จมดิ่งไปสู่ภพภูมิอันมืดมนและหนักหน่วงเข้าไปทุกทีทุกทีจึงไม่ยอมไปผุดไปเกิดในอัตภาพอื่นเป็นอสุรกายที่ก่อบาปอยู่ร่ำไปไม่หยุดหย่อนครับ และไม่ว่าในปัจจุบันนี้ วิญญาณของสาวท้องแก่ที่มาตายอย่างทรมานบนเนินหญ้าริมไหลทางใกล้ทางโค้ง เพราะมารอรถเพื่อที่จะอาศัยไปโรงพยาบาลในเมืองคันแล้วคันเล่าที่ผ่านมา แต่คนขับรถบรรทุกล้วนใจจืดใจดำไม่จอดรถรับ และในที่สุดเธอก็ทนความเจ็บปวดไม่ไหว ก็ได้สิ้นใจดังที่กล่าวมาข้างต้นนั่นเองแหละครับ และเมื่อตายไปแล้ว จิตอาฆาตแค้นมันก็ฝังลึก จนกลายไปเป็นความพยาบาทที่จะเอาชีวิตของคนขับรถบรรทุก เพื่อเป็นการแก้แค้นอย่างสาสมไปหลายคนเลยทีเดียว รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็หลายนายไปด้วย จนป่านนี้นะครับ เธอไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่เหมาะสมที่ควรแก่กรรมของเธอหรือยังก็ไม่ทราบนะครับ แต่ข่าวลือเรื่องผีๆสางๆของสาวท้องแก่นั้น ก็ได้เงียบหายไปจนขณะนี้ครับ จะเหลือทิ้งไว้แต่เพียงร่องรอยของความอาฆาตที่โหดเหี้ยมของเธอเท่านั้น และอีกไม่ช้าก็จะกลายไปเป็นตำนานที่สยดสยอง ที่คนแก่คนเฒ่าได้นำมาเล่าให้ลูกหลานได้ฟังกันก่อนนอนเท่านั้นครับ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ